สวัสดีครับทุกคนอยู่กับตาลในช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยนะครับ คลิปนี้ตาลก็จะพาทุกคนมาทำน้ำหมัก EM สูตรบำรุง ต้นยางพารากัน คือคลิปที่แล้วตาลพาทุกคนทำ EM สูตรน้ำหมัก กำจัดเชื้อราหรือรักษาต้นยางพาราที่ ตายนึ่งตายแห้งนะครับ คลิปนี้ตาลก็จะพาทุกคนมาทำน้ำหมัก EM สูตรบำรุงต้นยางพารากัน นอกจากต้นยางพาราแล้วเราก็สามารถใช้กับพืชผลทางการเกษตรได้อีกด้วยนะครับ เช่น อ้อยข้าวทุเรียนและพืชอื่นๆอีกมากมาย โอเคครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์การทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำหมัก EM สูตรบำรุงต้นยางพารานะครับ หนึ่ง ให้เราเตรียมถังพลาสติกขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ สอง ให้เราเติมน้ำเปล่าใส่ในถังเกือบเต็มถังนะครับ สาม ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์เอ็มจำนวนหนึ่งถุงนะครับ สี่ หัวเชื้อ EM จำนวนหนึ่งลิตร ห้า กากน้ำตาล ห้า กิโลกรัมนะครับ หรือใครไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดง ห้า กิโลแทนก็ได้นะครับ หก เกลือ สาม กิโลกรัมนะครับ เจ็ด ปุ๋ยเกล็ดสูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า จำนวน สาม กิโลนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มทำน้ำหมัก EM สูตรบำรุงต้นยางพารากันนะครับ ขั้นตอนแรกตาลก็จะตวงกากน้ำตาลก่อนนะครับ ครั้งละหนึ่งลิตร ลงในถังนะครับ ถ้าใช้กากน้ำตาลจำนวนห้า ลิตรนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้นะครับ ห้า กิโลกรัม ตาลจะตวงกากน้ำตาลครั้งละหนึ่งลิตรเทในถังก่อนนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากทำหลายขั้นตอนก็ไป ผสมในถังน้ำสองร้อยลิตรได้นะครับ แต่ตาลก็จะผสมครั้งละ ขั้นตอนก่อนนะครับ เพื่อที่จะละลาย ส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะครับ ตาลค่อยจะไปเทในถังน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ตาลจะตวงกากน้ำตาลครั้งละหนึ่งลิตร ครั้งละหนึ่งลิตร เทลงในถังก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ตวงกากน้ำตาลไว้นะครับ ตาลก็จะตวงก่อนนะครับ ให้ครบห้าลิตรนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตาลกวตวงกากน้ำตาลเสร็จแล้วตาลก็จะไปตักน้ำในถังมาละลายกากน้ำตาลนะครับ ตาลก็ใช้น้ำล้าง ถังที่ ที่ตวงที่ตาลตวงกากน้ำตาลให้ น้ำตาลกากน้ำตาลที่ติดค้างออกให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปตาลก็จะใช้เป็นเกลือนะครับจำนวนสามกิโลกรัม เกลือนี้ตาลก็ได้ชั่งมาแล้วนะครับ เป็นเกลือแกงบ้านเรานี่แหละ ใส่ลงไปนะครับ ในถังครับ สูตรน้ำหมักนี้เป็นสูตรน้ำหมักของคุณครูสะเอมนะครับ ตาลก็เลย จะมาทำทดลองใช้กับสวนยางพาราใน ต้นยางพาราในสวนของตาลเองนะครับ เพื่อที่ไปไปบำรุงต้นยางพารานะครับ หรือว่าใช้กับพืชผลทางการเกษตรของเราได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาตาลก็จะใช้เป็นไม้กวนนะครับ ไม้กวนในถัง ใช้ไม้กวนส่วนผสมในถังของเราให้ละลายเข้ากันดีนะครับ พวกกากน้ำตาล พวก เกลือที่เราใส่ลงไปในถังครับ กวนให้มันแตก ละลายดีนะครับ เข้ากับน้ำ โอเคนะครับ เมื่อเรากวน กากน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีแล้วตาลก็จะเทกลับไปในถังน้ำสองร้อยลิตรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากทำหลายขั้นตอนหรือยุ่งยากก็ไปเทส่วนผสมในถังน้ำสองร้อยลิตรได้นะครับ ส่วนน้ำเปล่าที่เราเติมในถังน้ำสองร้อยลิตรเราไม่ต้องเติมจนเต็มถังนะครับ เผื่อไว้บ้างนะครับ เพื่อว่าเราเติมส่วนผสมลงไปในถังแล้ว น้ำจะได้ไม่ล้นถังนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตาลก็จะตักน้ำใน ถังกลับมาใส่ในคุเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตาลก็จะใส่ เป็นหัวเชื้อ EM จำนวนหนึ่งลิตรนะครับ เท ลงไปในถัง ในส่วนผสมของเรานะครับ ถังผสม ตาลก็จะผสมทีละขั้นตอนก่อนนะครับ ต่อมาตาลก็จะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับ จำนวนสามกิโลกรัม ส่วนใครที่อยากให้น้ำหมักของเราเข้มข้นก็เพิ่มปุ๋ยเป็นห้ากิโลกรัมก็ได้นะครับ แต่ตาลจะใส่เป็นปุ๋ยสามกิโลกรัมนะครับ เทลงไปในคุหรือว่าถังผสมของเราเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้เป็นใส่หัวเชื้อซูเปอร์เอ็มลงไปนะครับ เป็นหัวเชื้อของคุณครูสะเอมบุญเสนานะครับ ตาลก็ได้สั่งซื้อกับท่านในทาง อะไรทางอินเทอร์เน็ตในทาง Facebook มานะครับ ส่วนใครที่อยากทำน้ำหมักแบบตาลไปใช้กับต้นยางพาราหรือว่าพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ พวกอ้อย พวกข้าว พวกทุเรียน พวก อะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ เราก็ใช้ไปรด ไปพ่นให้กับผลไม้ของเราได้นะครับ หรือว่าต้นยางของเราได้นะครับ ต่อมา ตาลก็จะเมื่อตาลคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วตาลก็จะเทกลับไปในถังน้ำสองร้อยลิตรเหมือนเดิมนะครับ ตาลก็จะล้างถังให้ที่เราผสมไว้ ให้ใช้น้ำเปล่าล้างให้หมดนะครับ ที่มันตกค้างที่ละลายไม่ดี ครับ ตาลก็ใช้ไม้ กวนส่วนผสมที่ละลายไม่ดีที่ติดค้างอยู่ถังผสมให้ละลายออกหมดนะครับ ต่อมาตาลก็ใช้เป็นไม้ครับ ไม้ยาวๆมากวนส่วนผสมอีกครั้งนะครับ ส่วนผสมที่เราเติมลงไปในถังครับให้ละลายเข้ากันดีอีกครั้งนะครับ เมื่อเรากวนส่วนผสมเข้ากันอีกแล้วเราจะเห็นเป็นฟองนะครับ ขึ้นอยู่บนผิวน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้เป็นผ้าพลาสติกหรือว่าผ้ายางนะครับ มาคล้อม มาคลุมปากถังไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปภายในถังนะครับ แล้วก็ตาลก็จะใช้เป็น ยางสีดำๆหรือว่ายางเส้นยางในรถนะครับ มารัดปากถังไว้นะครับ ให้ให้เราหมักน้ำหมักนี้ทิ้งไว้ประมาณห้าเออไม่ใช่สิบห้าวันนะครับ เมื่อครบสิบห้าวันแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ มัดให้แน่นเลยครับ มัดปากถังให้แน่นเลย แล้วตาก็จะดึงเป็นผ้ายางให้ตึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ ต่อมาตาลก็จะใช้เป็นเชือกรัดอีกครั้งหนึ่งครับ รัดปากถังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้เมื่อเส้นยาง ดำๆยางในรถหรือว่าเส้นยางดำๆที่มันขาดไปนะครับ มันก็จะเหลือเชือกที่เราผูกไว้นะครับ เพื่ออากาศจะไม่ได้เข้าไปในภายในถังครับ เสร็จแล้วครับ ตาลก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตาลก็จะนำฝาถังมาปิดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราหมักน้ำหมักนี้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ เมื่อครบ สิบห้า วันแล้วเราจะเห็นเป็นราสีขาวๆเกิดขึ้นบนผิว ผิวน้ำหมักนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายไวน์ เราก็สามารถไปนำไปใช้งานได้ ไปฉีดพ่นพืชผลทางการเกษตรของเราได้นะครับ ส่วนใครที่ใช้น้ำหมักไม่หมดก็ปิดฝาไว้ อย่าให้อากาศเข้าไปนะครับ เราก็เก็บได้นานหลายเดือนนะครับ อัตราส่วนผสมก็คือ น้ำหมัก ที่เราหมักนะครับ หนึ่งส่วนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เราก็ไปฉีดพ่นต้นยางพาราของเราได้ หรือว่าไปฉีดพ่นพืชผลทางการเกษตรของเราได้นะครับ ฉีดพ่นได้ทุกๆ สิบห้า วันหรือทุกๆ เจ็ด วันได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครเคยทำ น้ำหมักสูตรนี้ไปใช้กับพืชผลทางการเกษตรแล้ว เป็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์มาแชร์ความรู้ ให้กันได้นะครับครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบล็อกเกอร์ตาน้อยด้วยนะครับ